Z TV.
BMW Motorrad ประเทศไทย เปิดปรากฏการณ์ใหม่ในวงการไบเกอร์สายคลาสสิกอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว BMW R18 First Edition มอเตอร์ไซค์ Touring Cruiser ที่เข้ามาสร้างตำนานใหม่ในตลาดบิ๊กไบค์ด้วยการผสานประวัติศาสตร์ของมอเตอร์ไซค์ BMW กับเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนยุคปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เน้นการขับขี่ที่พร้อมทั้งในด้านสมรรถนะและสุนทรียภาพ ดีไซน์ที่หลอมรวมกลิ่นอายแบบย้อนยุคที่มีความเรียบง่ายและร่วมสมัยอย่างลงตัวค่ะ
Well, the highlight of this model, first of all, is the aesthetics, design, technology. Everybody sees this in the beginning, how impressive this BMW motorcycle is with a vast engine of 1,802 cubic centimeters of capacity.
WR18 First Edition ตัวเนี้ยเป็นเรื่องของดีไซน์และเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมารวมกัน แต่ที่ละทิ้งไว้ไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของ Heritage เพราะว่ารุ่นนี้นั่นนะเป็นรุ่นที่เราเรียกว่าต่อยอดจากความเป็นเรียกว่า Boxer Engine คันนี้เนี่ยเป็น Big Boxer เพราะว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Motorrad เคยผลิตมาเลยนะครับ 1,802 ซีซีในรุ่นนี้ เป็นการเชื่อมโยงให้เห็นว่าอดีตของ Motorrad เนี่ยกว่า 97 ปีแล้วนะครับที่ผลิตมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็มาถึงรุ่นนี้ ซึ่งเรียกว่าส่งผลนะครับแล้วก็ส่งภาพให้เห็นถึงประวัติอันเกรียงไกรนะครับของ BMW Motorrad ครับผม
สัมผัสความคลาสสิกที่ผสานเข้ากับดีไซน์แบบร่วมสมัยของ BMW R18 First Edition ได้แล้ววันนี้ไปกันได้เลยค่ะ